สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิวก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะในการกินแล้วไม่อ้วนค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ เราต้องกินมื้อเช้าให้เป็นประจำเลยนะคะ เพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยสำคัญมากนะคะ เราอย่าขาดมื้อเช้านะคะ แล้วต่อไปนะคะก็คือกินผัก กินผักและผลไม้อะค่ะ ให้เป็นประจำในอาหารทุกมื้อนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สามแล้วก็คือ กินธัญพืชที่ไม่ขัดสีอะค่ะ กินอาหารที่ไม่ขัดสีพวกข้าวซ้อมมืออะไรอย่างเงี้ย ธัญพืชไม่ขัดสีต่างๆนะคะ ต่อ ต่อมานะคะคือลด ลดขนมขบเคี้ยวนะคะ หรือขนมอบต่างๆนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำนะคะ วันละแปดแก้ว แล้วดื่มนมประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันนะคะ แล้วก็มีการที่เราดื่มเครื่องดื่มอะค่ะ ให้มีผลต่อสุขภาพก็คือดื่มพวกน้ำผักและผลไม้นะคะ จะได้แคลเซียมและวิตามินดีที่สูงขึ้นนะคะ ไม่ดื่มพวกแบบน้ำอัดลมหรือว่าน้ำเป๊ปซี่สไปซ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามิวก็ทำไม่ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็กินเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะคะ กินปลาและกินปลาและไข่นะคะ มันจะได้เป็นโปรตีนนะคะ ที่ไม่มีไขมันเยอะเกินไป แต่ไม่ใช่ว่าเรากินไขมันไม่ได้นะคะ เรากินไขมันได้นะคะ แต่ว่ากินให้พอสมควรค่ะ ยังไงก็กินอาหารอย่างอร่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันค่ะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ